ครับจะอยู่ติดทะเลเลยนะครับ สามารถเดินไม่ไกลก็ไปถึงทะเลแล้วนะครับ ไม่มีถนนกั้นนะ ตรงนี้จะไม่มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเลยนะครับ จะเป็นโครงการที่เสาไฟฟ้าลงดินนะทุกคน ด้านหลังของผมตรงนี้คือบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะครับสระว่ายน้ำแบบนี้เลยทุกคน โดยที่ตัวบ้านนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้อง living room เนี่ยมี 2 ห้องนะครับ แล้วก็มีห้องครัวมีแผนที่ขนาดใหญ่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ สามารถนั่งได้ถึง 6 ท่านเลยนะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องรับแขกที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องนอนด้านล่างได้ เนื่องจากว่าห้องตรงนี้นะครับจะมีที่กั้นแบบนี้ด้วยนะครับ ห้องรับแขกก็ขนาดใหญ่เลยนะครับ ceiling สูงมากนะครับ ด้านนี้ ก็จะเป็น living room นั่งเล่นสบายๆตรงนี้นะครับ ห้องนอน Master Bed นะครับจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีระเบียง 2 ที่นะครับ ทุกคนเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ ที่มองเห็นตรงนี้จะเป็นถนนนะครับ แล้วก็ทะเลอยู่ด้านนี้นะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำครับ อย่างนี้เลย ตรงนู้นที่เราเห็นมองไกลๆนะฮะก็คือ ทะเลนั่นเองครับ ไม่ไกลจากตรงนี้ก็ถึงชายหาดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรั้วของส่วนของกำแพงของโครงการนะครับ ด้านหน้าของผมตรงนี้คือชายหาดเลย ซึ่งจะมองเห็น sunset ตรงด้านโน้นนะครับ ที่เราเห็นด้านโน้นนะก็จะเป็นส่วนของบางเสร่นะครับชายหาดตรงนี้สวยมากๆครับทุกคนสามารถมาเล่นน้ำทะเลกันตอนเย็นได้เลย นี่ครับ เป็นยังไงครับสัมผัสกับบรรยากาศทะเลแบบนี้แล้วอยากจะมีบ้านแบบนี้ใช่ไหมครับ